เปิด 6 แม่ดารากลายเป็นคนดังตามลูก
อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ยายนิดนึง เผื่อว่ายายจะ ชุ่มฉ่ำชื่นใจ
เพราะคุณแม่น่ารักมีมุมมองชีวิตที่น่าติดตามแถมความสัมพันธ์แม่ลูกก็ยังอบอุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องไปเลยค่ะคนที่ 6 แม่โอธนพรคุณแม่ของโตศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งไปเรียบร้อยฮอตยิ่งกว่าลูกชายไปอีกจนน้องไบร์ทลูกสะใภ้ถึงกับบอกเลยว่ามีแม่โอเป็นไอดอลเพราะแม่น่ารักสวยสมวัยอารมณ์ดีใครอยู่ใกล้ก็มีความสุขขนาด FC ดูแม่โอทำกับข้าวผ่านหน้าจอยังยิ้มตามไปด้วยอาหารน่าทานทุกจานแถมคุณแม่ก็ยังสวยทุกวัน
แต่วันนี้ต้องจัดเต็มนิดนึง
วันนี้สวยมากคุณแม่
เราต้องไม่ยอมแพ้
เป็นแม่สาย support ที่ตามไปให้กำลังใจโตทุกครั้งหลังเวทีเห็นแล้วก็บอกได้คำเดียวว่าอบอุ่นมากค่ะ คนที่ 5 แม่หนิงวาลีเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่คุณแม่ซุปตาอย่างเดียวแล้วเพราะยายหนิงผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์ตัวมัมเข้าครัวทำสวนสไตล์บ้านๆ happy สดใสในวัยเกษียณยอดวิวถล่มทลายไปไหนก็มี FC คอยทักทายกลายเป็นเซเลบท่านหนึ่งไปแล้วไปสวนยายทีไรหลานๆ enjoy ทุกครั้งมีกิจกรรมให้ทำเยอะล่าสุดยายหนิงก็คว้ารางวัลแรกในชีวิตจากงาน Thailand Influencer Award 2023 สมเป็นคุณแม่ของชมพู่อารยาจริงๆค่ะ คนที่ 4 แม่แมมแม่มังคุดแม่ของมีนารินาคือ queen ภาคขวัญใจแฟนนางงามขั้นสุดแม่ไลฟ์ทุกวันวันละ 2-3 ชั่วโมงขยันไลฟ์มีคอนเทนต์เป็นของตัวเองมงได้จ้านี่ถ้าเวทีแกนเขาขยายอายุผู้เข้าประกวดรับรองได้ว่าแม่แหม่มต้องขึ้นแท่นลูกรักบอสณวัฒน์อย่างแน่นอนคนที่ 3 แม่ลีสลินยาดาว TikTok วัยเลข 5 ที่สามารถเรียกว่าเน็ตไอดอลได้แบบไม่ติดเลยกับไลฟ์สไตล์ชีวิตล้านลาของแม่ที่กล้าเป็นตัวเองจนคนดูยกให้เป็นไอดอลผู้หญิงยุคใหม่ไปเลยแม่ลีมีทัศนคติดีมากเลี้ยงแก้มบุ๋มและบิวมาเป็นอย่างดีสอนแบบเปิดโลกไม่ตีกรอบให้อิสระเต็มที่โดยมีแม่คอยสนับสนุนเป็นเหมือนเพื่อนที่ลูกกล้าพูดทุกอย่างชอบตอนสัมตอนออกรายการด้วยกันชอบในความพูดไปเรื่อยของแม่ลีที่ดูสดใสและมีความสุขจนมี FC เป็นของตัวเองไปแล้วค่ะ คนที่ 2 แม่เดือนเพ็ญเห็นลีลาการดำเนินรายการเกษียณสำราญของมาม้าแล้วรู้เลยว่าโคดี้อรรถพลแห่งเสือร้องไห้เขาถอดบุคลิกมาจากใครก็จากมาม้านี่แหละค่ะชอบความคิดของมาม้าน่ารักเข้าใจโลกเป็นแม่ยุคใหม่จริงๆตอนมาม้าซื้อทองมารับขวัญน้องสบายหลานชายคนแรกพร้อมเสื้อบอลสีแดงบอกเรามันตระกูลแมนยูแต่เดี๋ยวก่อนเสื้อที่มาม้าถือมันหงนะจ๊ะ shot feel ลูกชายไปอีกมาม้ามีอารมณ์ขันมากค่ะ
เพราะว่าครอบครัวเราเนี่ยเป็นครอบครัวแมนยูเลยนะโค้ชบ๊อบบี้ชาตันตั้งแต่สมัยก่อน
แฟนแมนยูบ๊อบบี้ชาร์ลตัน
ใช่
จอร์จเบส
แมนยูเสื้อตัวนี้เป็นไง
อ้าวผมจะแข้งฟ้า
คนที่หนึ่งแม่เล็กภาวินี คุณแม่ของเสี่ยโบ๊ทที่มีแฟนคลับติดตามไม่น้อยไปกว่าลูกชายเลย โดยเฉพาะต้นเดือนและกลางเดือน เพราะคุณแม่มักจะมีตัวเลขเด็ด ๆ มาฝากกัน
เป็นไงครับ เป็นคนดังแล้ว ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
เฉย
เฉยๆเลยครับ
ชิว
ชิวๆอ๋อ มีแฮชแท็กแล้วนะแฮชแท็กแม่เสี่ยโบ๊ทนะ
ๆจริงเหรอ
จริงแฮชแท็กแม่เสี่ยโบ๊ทแม่เสี่ยโบ๊ทให้หวย
จนลูกชายยังแซวว่าทุกวันนี้แม่แทบจะเปิดบ้านเป็นสำนักอยู่แล้ว ซึ่งแม่เล็กนั้นก็เป็นคนอารมณ์ดีตลกเฮฮาทำเอาเสี่ยโบ๊ทชอบหยอกด้วยการอุ้มแม่เป็นประจำ เพราะแม่ตัวเล็กเหมือนตุ๊กตา ปัจจุบันไปไหนก็มีแต่คนรู้จักแม่เป็นคนดังท่านหนึ่งไปแล้วค่ะ